ผู้หญิงแบบไหนที่เงินชอบวิ่งเข้าหา คุณอยากจะเป็นผู้หญิงที่เงินชอบวิ่งเข้าหาใช่ไหม มาดูกันดีกว่าว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าหนึ่งเลย เป็นคนที่วางแผนการเงินเป็น ครูเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ชอบวางแผนการเงิน คุณรู้เปล่าเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการเงินเอาง่ายๆเลยรายรับรายจ่าย ใครกล้าที่จะเขียนบ้างว่ารับกี่ทาง จ่ายออกกี่ทางนี่แหละเงินชอบคนที่วางแผน 2ค่ะ เงินไม่ชอบอยู่นิ่ง เงินคือพลังงาน เมื่อเงินคือพลังงาน หมายความว่ามันจะต้องหมุนเวียน ดังนั้นเงินมีหน้าที่ของเขา เขาไม่ชอบอยู่นิ่ง เงินก้อนไหนที่อยู่นิ่ง สภาพเงินเฟ้อทำให้มูลค่าลดลง 3 ค่ะ เงินชอบผู้หญิงที่กล้าเสี่ยงและก็ตัดสินใจเร็ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจเร็ว แล้วกล้าเสี่ยงยกเลิกช้า นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่กล้าลงมือทำ แล้วเงินชอบความท้าทายค่ะ เพราะพลังงานมันหมุนเวียนมันมีความตื่นเต้น ดังนั้นคุณมี1ใน3ประเภทนี้หรือเปล่า ถ้ามีคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เงินวิ่งเข้าหาค่ะ ลองไปเช็คตัวเองดูค่ะ